เบลล่าเล่าย้อนตอนเวียร์มาจีบใหม่ๆ เล่นเอาแฟนๆแห่แซวยับเลยครับ หลังได้ชมรายการสามแซ่บที่นางเอกขวัญใจประชาชน เบลล่าราณี มานั่งเปิดใจทุกเรื่องราวชีวิต โดยเฉพาะความรักกับหนุ่มต่างช่องอย่างเวียร์ โดยมีการเล่าย้อนไปถึงช่วงแรกที่โดยฝั่งหนุ่มเวียร์จีบใหม่ๆว่า ตอนแรกที่เขาเข้ามาจีบเราก็จะเป็นออกแนวที่ปรึกษามาเป็นพี่ชายเลยค่ะ ตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีเรื่องอะไร อาจเป็นเรื่องในวงการการวางตัวต่างๆ เราก็ไปปรึกษาพี่เขา แล้วเขาก็มีคำแนะนำตอนที่เข้ามาทำงานแรกๆ มีสอนน้องมีอะไรถามพี่ได้ ดูเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาได้ จากที่ปรึกษาก็กลายมาเป็นที่รักในที่สุดค่ะ